ที่มีตัวแทนเด็กกำพร้าเนี่ยนะคะ ติดต่อมาที่ทีมข่าวสายสังคม อยากจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญนะคะ โดยบอกว่าตัวเองเนี่ยพวกเขาเนี่ยลำบากกัน
ครับ
ที่ทำได้ตอนนี้ก็คือไปพึ่งวัด แต่วัดเองก็ลำบาก เพราะว่าวัดเนี่ยก็อยู่ไกลจากตัวเมืองเป็นร้อยกิโลเมตรเลยนะคะ เราก็เลยส่งคุณนพขวัญนาคนวลค่ะ ไปลงพื้นที่ดูชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาว่าเป็นยังไงติดตามจากสกู๊ปนี้ค่ะ
เด็กกำพร้าทั้ง หกสิบเอ็ด คนเป็นชาวไทยภูเขาใน สี่ จังหวัดภาคเหนือ อยู่ในความอุปการะของพระในวัดหนองตาแดงจังหวัดลพบุรี เด็กๆบอกเขาว่าเฝ้ารอมากว่า สอง สัปดาห์ นับตั้งแต่ที่ได้รับการตอบรับจากทีมข่าว และชวนสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยมาเยี่ยม ดูเหมือนว่าจะเป็นครั้งแรกที่มีผู้มาเยือนค่ะ วัดแห่งนี้ปลูกสร้างบนเนื้อที่กว่า สี่ ไร่ มีโบสถ์หลังเล็กๆ สำหรับประกอบพิธีทางศาสนา ส่วนเรือนไม้เก่าๆที่ผุพัง หน้าต่างต้องใช้ไม้ตอกปิดตาย เพื่อช่วยพยุงไม่ให้ไม้พังลงมา ไม่มีมุ้งลวด ประตูปิดไม่ได้ พระที่วัดบอกเขาว่า นี่คือเรือนนอนของเด็กๆ ที่ข้างในทั้งอับและคับแคบ มีพัดลมเพียงสองตัว ช่วยถ่ายเทอากาศ รวมไปถึงห้องน้ำที่แทบจะใช้การไม่ได้ค่ะ
น่าสงสารที่สุดเลย เพราะเนี่ยเรามาเห็นเนี่ยมันดูไม่ได้จริงๆ
เดี๋ยว
เข้าไปแล้วเนี่ยนะ
ห้องนอนอะไรพวกนี้ดู
ใช้อะไรก็ไม่ได้
ก็เด็กๆก็จะกินอยู่อาหารก็คือจะลำบากนิดนึงครับก็คือเราจะให้อาหารเขาคือทำกับข้าวให้เขามื้อละหนึ่งอย่างเท่านั้น
คุณผู้ชมคะวันนี้จุ๋มพาคุณผู้ชมนะคะ มาเรียนรู้วิชากระบี่กระบอง และเหตุผลที่เรียนรู้วิชากระบี่กระบองกับเด็ก ๆ เหล่านี้เพราะอะไรคะเพราะเด็ก ๆ เหล่านี้นะคะ ต้องการใช้ความสามารถพิเศษในการไปขอทุนเรียนฟรียังสถาบันศึกษาต่างๆล่ะค่ะ กระบี่กระบองเป็นวิชาที่ถ่ายทอดมาจากพระครูปัญญาวีรยุทธ์เจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว เป็นผู้สอนให้กับเด็กๆ เพื่อใช้เป็นความสามารถพิเศษ เหมือนอย่างกอ เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่มาอยู่กับพระตั้งแต่ สาม ขวบ จนวันนี้กอเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีสองแล้วค่ะ
ผมไม่พ่อไม่แม่ของคนอื่นเขาผมก็น้อยใจครับผม แต่ผมก็ถือว่าโชคดีครับผมไม่คิดว่าตัวเองได้โอกาสครับผมเพราะมีหลวงพ่อที่คอยให้ทุกอย่างครับผม
ทุกๆวันแม่ของแต่ละปีเด็กๆจะนำพวงมาลัยมากราบพระในวัดทั้งหกรูปที่เป็นทั้งแม่และพ่อของพวกเขา แต่ถึงกระนั้นเด็กบางคนก็ยังโหยหาความรักจากแม่ โดยถามไถ่กับครูจิตอาสาค่ะ
ก็นี่ไงลูก ถึงครูเป็นครูแต่ครูก็เป็นแม่ของหนูได้
การลงพื้นที่ในวันนี้ทำให้เด็กๆกำลังจะได้รับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ การซ่อมแซมเรือนนอน สร้างห้องน้ำให้ใหม่ จากสมาคมอนุเคราะห์คลองเตย ที่จะเร่งให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่มีแม่อยู่แล้ว ก็ควรจะรีบกลับไปกราบท่านนะคะสำหรับจุ๋มค่ะ จะรีบกลับไปกราบท่านเร็วๆนะคะ แล้วก็ไปหอมท่านด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ
เราพักกันสักครู่นะ